ปัญหาเด็กแว้น เล่นจริง เจ็บจริง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน ณ หอพักแห่งหนึ่ง พากย์เสียงภาษาไทยโดย เดอะคาเฟ็ด
ไปเปล่า
ไปไหน
ไปแว้นไปแว้น
ไปแว้นเหรอ เฮ้ยมันไม่ดีนะเว้ย วิว โอ้วิน
บิวออกมาแล้วตอนนี้บิวปลอดภัยนะครับแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงนะ ดู เป็นไงบ้างวะบิว ให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ
ไปฉีดยา
ฉีดยาบาดทะยักครับตอนนี้ ไม่เป็นไรมากแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
ขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
อันนี้ต้องหยุดงานด้วยป่ะหรือเอาไปเบิกหรือว่าแค่
นี่มาให้กำลังใจเพื่อนใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราอุ่นใจแล้วเราสามารถเล่นในวันพฤหัสได้ เดี๋ยวต้องเป็นมัมมี่ไป
เป็นไงบ้างครับ
รางวัลเท่าไหร่ รางวัลเท่าไหร่
300,000
300,000เดี๋ยวมารักษามึง เอาอีกสักข้าง
วงดนตรีครับ
ดีดี ครับหยุดเรียนเลยครับ ต้อง
ไม่ก็แล้วแต่ถ้าไปไหวก็ไป
หยุดเลยหยุดเลยมีใบลา
บ้าอะไร
แว้นอีกไหม
พรุ่งนี้การบ้านตึม
ไม่ใช่เพื่อน
ตอนนี้ก็
ซ้อมคีย์บอร์ดด้วยนะ
อย่าเพิ่งถ่าย
คีย์บอร์ด skill ทำไง
บิวเดอะคาเฟ่ก็พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์นะครับแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงครับ อยู่นี่
ผมยอมรับครับ ผม มอไซค์ล้ม
ผม control มาได้
ผมคิดว่าผม control ได้
แต่ไม่
เพื่อนๆจะเอาเยี่ยงอย่างผมนะครับ
ดูแผลเขาครับ
บิดสุดแขนครับ
ดูแผลเขานะครับนี่
ผมเข่าติดพื้นมาแล้ว สภาพก็เป็นอย่างนี้เลยครับ
จริงๆมีตรงนี้อีกนะครับนี่
อย่าเลียนแบบนะครับ
นี่ดู
อย่าอาย
นี่คนนี้ครับคนที่ไปกับเขานะครับบุคคลนี้
ฮัลโหล
ที่แขนก็โดน
สภาพวันนี้ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่
อยากฝากอะไรไว้กับแฟนคลับบ้างครับ
ของนิ้ว
ก็ไม่มีอะไร ฝากกลุ่มเด็กแว้นทุกคนครับอย่าเอาอย่างอย่าง
เป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วกัน
하늘을 잃은 가슴엔 총성만이 울리네. 저 바람은 슬피 울고 이 땅은 진동해. 난 아직 여기 있는데 넌 대체 어디에? 노래를 멈춘 슬픈 새들과 우울한 하루를 보내네. 부서진 그대의 눈물 세상을 차게 적시네. 인간의 탐욕을 비구덕 수레로 계절과 함께 보내고 분노의 한계 속에 평온의 날개를 찾은 나는 닫힌 창문을 열었네. 달빛에 모조리 녹이게 잿빛을 잃은 잿빛 석양의 피부와 종교를 태우게 기쁜 슬픔을 꽃잎에 담아 향기로 흘려보내, 향기로 흘려보내리. 가르쳐다오 나에게 존엄과 인권이 묵살된 우리의 자유가 어디 있는지 가르쳐다오 나에게, 가르쳐다오 나에게.